สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนครับผม มื้อนี้กะ เอาหนูนะครับ ตัวแม่มาลง ได้มาเพิ่มอีกตัวหนึ่งครับผม หลังจากที่ตัวนั้นตายนะครับ โดยบ่ทราบสาเหตุครับผม เลยเอาตัวนี้มาแทนนะครับ หนูตัวนี้ได้มาจากน้ำยืนฟาร์มนะครับผม กะเพิ่นให้มาฟรีฟรีครับ ก็ขอบคุณน้าเพิ่นหลายหลายนะครับ มาฟรีฟรี สิมาปล่อยลงเลยนะครับ เอาลงยามค่ำนะครับผม
โอ้ยหางนะ
จับหางบ่ได้ มันจับหางยาก ปล่อยลง เดี๋ยวสิพาเบิ่งปฏิกิริยาเพิ่นนะครับ สิเป็นจั่งใดนะครับผม
โอ้ย <laughs> สิเอาก็หันมาเลย
คือบ่เงี่ยงล่ะ
แข้งมันก็ไปทางพุ้น
มันสิออกได้บ่ล่ะ ออกได้บ่น้อบัดนี้น้อ สิจับก็เสียวเสียวจักหน่อยนะครับ
มันอยากออกธรรมดา
ลอกหัวมันมาทางพี้
ถูอยู่ทางพี่
เห็นรูออกบ่น้อ
น่ะเห็นแล้วเห็นแล้ว
หึ เห็นแล้ว แต่เพิ่นสิออกหรือบ่ออก เอ้า ยังบ่ทันคุ้นเคยครับ เอ้า บ่กล้าออก นั่นไปแล้ว
อ่า ออกแล้ว
ลงแล้วครับ ตัวนี้เพิ่นว่าพร้อมผสมแล้วนะครับผม วิธีการเบิ่งก็คือ เบิ่งรูเพศนะครับผม ถ้ารูเพศเปิดก็คือพร้อมผสมนะครับ ผสมได้นะครับผม เบิ่งกำลังพ้อกันครับ เอามาจากหม้องเดียวกันนะครับผม หนูอายุเพิ่นว่าได้ประมาณสองเดือนกว่ากว่าถ้าจำบ่ผิดนะครับ เพิ่นว่าฟาร์มอื่นลางฟาร์มก็
เนี่ย ปิดไปครึ่งหนึ่งก่อน
เพิ่นว่าสามเดือนจั่งพร้อมผสมได้เพิ่นว่า อันนี้มันยังบ่ทันถึงสามเดือนนะครับผม ก็ต้องเบิ่งรูเพศเพิ่นนำนะครับ ว่ามันเปิดหรือบ่เปิดนะครับ ก็ยังตื่นตื่นกันอยู่
ตัวแม่ตัวผู้สิย้านตัวแม่
แม่นอยู่ ตัวผู้เบิ่งขนเพิ่นพึ่งขึ้นออกเลยครับ โอ้ย หยึงใส่ก่อนเลย
หานั่นหานั่นกินน้ำเลย
เพิ่นก็บ่ทันคุ้นเคยปานใดนะครับ ตัวผู้จะย้านแหน่
ตัวผู้ย้าน
ตัวผู้ย้านตัวแม่
คน
แต่คันปล่อยลงตัวนี้สิบ่อันนี้เลยบ่จัก
คนคือกันนั่น
คนก็คือกันบ่
อืม
นี่ครับ นี่ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง
ผู้พ่อสิย้านผู้แม่ คน
ผู้พ่อสิย้านผู้แม่ เอาเบิ่ง หางก็บักใหญ่เลยนะครับ ตัวนี้เพิ่นว่าพันธุ์หยังวะ พันธุ์สุรินทร์บ่ตัวแม่นะครับ น่าจะแม่นตัวนี้ล่ะ พันธุ์สุรินทร์นะครับ ก็เอามาผ่าสายพันธุ์เอานะครับ
อืมกินเลยบัดนี้วางลงอาจสิผิดกลิ่นแหน่เพราะว่าคู่เพิ่นกำลังตาย
แม่นอยู่
เปลี่ยนคู่ให้
ตัวนี้ก็เป็นพ่อของคอกนี้นะครับ คอกนี้เท่าใดเกาะ หลงมื้อหลงวันละ นี่ ได้ประมาณเดือนนิดนิดเนาะ ประมาณนี้
นี่นี่
วันที่ยี่สิบสามพฤศจิกายน
มันมาวันเกิด
เท่าใดล่ะ คิดบ่ถูกแล้ว งงแล้วบัดนี้
อ่ายี่สิบสามธันวาก็เดือนหนึ่งเดือนครึ่ง
เดือนหนึ่ง
อันเดือนครึ่ง
แม่นประมาณนี้ ถึงสองขีดบ่พ่อประมาณนี้ ยังบ่ถึงเนาะ
ตัวนี้สองเดือนนี่ไง
ของเพิ่นงามงามอยู่หั้นเพิ่นว่าเท่าใดก็ จักเดือนวะ
สองเดือนนี่สองเดือน
ตัวนี้สองเดือน เบิ่งขนเบิ่งอันนี้เพิ่นนะครับ งามนะครับผม
ใหญ่ใหญ่คักแล้วล่ะตัวนี้ สองเดือน
ประมาณ สามขีดได้บ่
ได้ประมาณ
ประมาณสามขีดนะครับ หมู่นี้สิเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เทิงเบิดเลยนะครับ เอาไว้ต่อยอดก่อนนะครับ ยังขายบ่ทันได้นะครับผม เบิ่งครับ ตัวผู้
นี่ตัวนี้ครบหนึ่งเดือน
ตัวใด
นี่
หมู่น้อยบ่
หน่อยครบหนึ่งเดือน
หนึ่งเดือนพอดีบ่
อืม
นี่ครับ
หนึ่งเดือน
หนึ่งเดือนนะครับ หนึ่งเดือนยังบ่ทันเซานมนะครับ ใหญ่ประมาณส่ำขวดเอ็มร้อยนี่ล่ะ งามนะครับผม ขนอิหยังก็งาม เพราะว่าเราก็เฮ็ดให้อย่างดีนะครับ
ยังมีกิน
ถ้ามีกลิ่นก็เอาผสมน้ำส้มควันไม้นะครับ มาฉีด
เดี๋ยวนี้ใส่เปลี่ยนใส่นั่นจ้ะเปลี่ยนใส่ อี เอ็ม
ตัวนี้เอา อี เอ็ม เนาะ
อืม
เพราะว่ามันหลายตัวแหน่ หม้องนอนอีกหม้องหนึ่งครับผมก็อยู่หม้องกินน้ำ
<laughs> เพิ่งมานอนหม้องกินน้ำ
หม้องนี้ก็สิบรรจุได้ประมาณสองตัวครับผม สินอนเรียงกันนะครับ หันดากใส่หม้องกินน้ำ เบิ่ง จั่งใดล่ะ บ่ทันอันนี้กันอยู่ เปิดเบิ่ง กำลังปรับความคุ้นเคยกันนะครับ น่าจะสมมื้อนี้เลยนะครับ
<laughs> ตัวผู้มันมีแต่ย้าน
ตัวผู้ก็ย้านอยู่ ตัวแม่นี่ก็บ่ปานใด แต่ว่าตัวผู้นี่ระแวงแรง เอามาใส่ให้อีกก็อาหารก็ต้องเพิ่มขึ้นอีก เป็นคิดไปตัวละสองช้อนเลยนะครับ หมู่นี้นี่บ่คือบ่ได้แห้งเลยวะ
บ่นี่มันจั่งใดมัน มันวนอยู่นี่มันเล่นน้ำเก่งคักพู้นน่ะ ตัวนี้มันเล่นน้ำคัก เบิดมื้อ นี่น้ำมันสิไหล
น้ำไหลอยู่ตลอด
ตัวมัน มันเล่นน้ำ
ตัวนี้นี่เอามาอีก อีกหม้องหนึ่งนะครับ แต่ว่าตอนเอามาระบบน้ำมันบ่เป็นแนวนี้นะครับ เพิ่นสิต่อ เอาขวดน้ำเป็นขวดนะครับ สุบ สุบทางข้างนะครับ มันน่าจะคุ้นเคยแบบนั้นนะครับผม แต่ว่าหมู่ที่เอามาหม้องเดียวกันนะครับก็บ่มีอิหยังนะครับ บ่แห้งนะครับผม หมู่นี้ก็ให้อาหารแบบหว่านลงพื้นเลยนะครับ เดี๋ยวเพิ่นสิเขี่ยกินเองนะครับ พู้นน่ะ กองกันอยู่
มันสิจับเอาหางไปอะล่ะ
จับเบิ่งติล่ะ
มันค่ำแล้วมันหลุดมือนี่มันบ่ได้เดะ กองอีหลี
เพิ่นว่า
แล้วอย่า
คันหนูนี่หางใหญ่โตมันก็สิใหญ่นำนะครับ ให้เบิ่งหางนะครับเพิ่นว่า
อืมต้นใหญ่ยาว
แม่น ขนาดตัวน้อยน้อยนะครับนี่
คันหนูป่าใหญ่ให้เติบหนึ่งเลยเดะนะ
แม่นอยู่ดอก หนูป่าได้มา หางส่ำนี้นี่ว่าแม่นใหญ่เติบนะครับ ประมาณสามขีดพู้น พู้นได้ละ นี่ จับเอาหางนะครับ การจับหนู
จับเอาปากก็ไปหาหมอเลยครับ
แข้วยาวคือหยังนี่ แข้วนี่โอ้ย
โอ้แขวคู่กัน บ่ทันคุ้นกัน
แม่น มันคู่กัน แต่ว่าอยู่อันนั้นมันก็คู่แนวนี้เดะล่ะ ได้ยินอยู่ของเพิ่นไปพ้อมื้อนั้นมันสม
มันคุ้มแล้วมันคุ้มแล้ว มันคุ้มแล้ว
ไสล่ะ
มันคุ้มแล้วตัวผู้คุ้มแล้ว
บ่เห็นเลย เปิดเบิ่งอยู่นี่แหล้ว พู้นครับ
ตัวแม่บ่ยอม
ตัวแม่บ่ยอม
ตัวผู้คุ้มแล้ว <laughs> ตอดเข้าตอดเข้า
ตอดเข้าตอดเข้า ตัวแม่ก็ น่าจะยังบ่ทันเคยนะครับ ยังบ่ทัน
พร้อมบ่พร้อม ตัวผู้วนอย่างเดียว <laughs> ลักษณะบ่ครับ
สัญชาตญาณของหนู เสียงตัวแม่เด้อเนาะร้อง
เออ แต่ว่ามันก็บ่กัดกัน
นั่นไล่แล้วครับ
ไปปล่อยมันธรรมชาติ เบิ่งประมาณนี้แหละ
อ้าว เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ความรู้ก็ ก็ยังบ่ทันเต็มที่ปานใดนะครับ ก็ได้ความรู้แค่ที่เจ้าของมีนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับผม สวัสดีครับ